ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
สวัสดีครับผมเทคแคร์ครับผมผู้กำกับโปรเมโทรมานี่ครับนี่ก็จบแล้วครับกับรอบสื่อแล้วเราจะมาสัมภาษณ์คนดูกันแล้วว่ารู้สึกยังไงนะครับ
ชื่ออินเตอร์นะครับ เป็นเดือนนิติ ห้าเจ็ด ครับ
เอ่ออินเตอร์รู้สึกยังไงครับกับขยับปีกครั้งนี้ครับผม
สนุกมากครับ แต่ว่ามาไม่ทันโปรแรก แต่ว่าได้ดูโปรอื่นๆสนุกมาก ถ้ามีอีกก็อยากมาอีกครับ
สวัสดีครับ ชื่อตุ่นนะครับ จากวงมะฮ่อมแบนด์ครับ
ครับผมตอนนี้พี่สุรู้สึกยังไงกับขยับปีกครั้งนี้บ้างครับผม
โอ้โห คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มาเนี่ยคือถือว่าพลาดมากๆ คือแบบละครคือทุกรสครบจริง ๆ นะครับ แล้วก็บอกว่าชั้นนำมาก ๆ นะฮะมาดูกันเยอะๆ บอกว่าตลกนี่ก็คือตลกไปจนสุด ผีก็ผีสุด เก้วก็เก้วสุด ทุกอย่างสุดหมดเลยครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ปัดครับ เป็นเรียนคณะวิทย์วะครับ
วลิตครับวลิต
ก็สนุกมากครับ ตอนที่ฮาก็มีมุกเด็ดๆเยอะ ตอนที่เศร้าก็มีเศร้าเยอะ ตอนที่กลัวก็มีเยอะฮะ
ก็สำหรับผมนะครับ ละครเวทีขยับปีกครั้งนี้มีให้คำเดียวครับ เยี่ยมจริงๆครับ
ชื่อออมค่ะ ดาววิจิตรชื่อกิฟค่ะ ดาวแพร
บีมค่ะ วิทวาค่ะ
เฟิร์สค่ะ สังคม
วันนี้น้องดาวทั้งสี่คนรู้สึกยังไงกับขยับปีกครั้งนี้บ้าง
ก็สนุกค่ะแต่หนาวแอร์เย็น
เนื้อเรื่องนี่เป็นไงบ้างเนื้อเรื่อง
ก็สนุกดีค่ะ ก็หนุกดีค่ะกลัวผี มหานครออนไลน์
รู้สึกตื่นเต้นไหมเร้าใจไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สนุกมากเลยค่ะ มาดูปีที่แล้วก็สนุกเหมือนเดิม
ชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ทุกเรื่องเลย ชอบออฟฟิศค่ะ ชอบออฟฟิศ
มหานครออนไลน์
มหานครออนไลน์ทำไมถึงชอบอ่ะ
ฮาดีค่ะขนลุกแอร์หนาวก็โอเคค่ะจะภาพรวมโอเค งานมีคุณภาพค่ะ
ทีมงานมีคุณภาพนะครับผมชมทีมงานนะ โอเคครับนี่คือดาวทั้งสี่คณะนะครับผมผม
ชีวิตไม่ได้โหดร้ายบอกตัวเองเอาไว้ เราไม่ใช่คนเดียวที่เจ็บใจยังมีอีกเป็นล้านยังมีอีกการพ่ายแพ้ที่เราต้องเริ่มใหม่